เรื่องสุดปกติในไทยแต่ต่างชาติกลับมองว่าแปลก 1. การค้าขายริมทางเท้า ทั้งร้านอาหารรถเข็นก๋วยเตี๋ยวข้างทาง หรือแม้แต่ของใช้จุกจิกที่หาซื้อได้ง่ายๆตลอดเวลา 2. การจอดรถซ้อนคัน ในพื้นที่ที่หาที่จอดรถยากๆ โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ เราจะเห็นรถจอดซ้อนคันเรียงรายสำหรับคนไทยแล้วนี่คือเรื่องปกติที่ช่วยอำนวยความสะดวก 3. เครื่องดื่มในถุงพลาสติก ไม่ว่าจะเป็นกาแฟเย็น หรือน้ำหวานต่างๆ จากร้านค้าเล็กๆ นี่คือเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของไทยเลย 4. สายไฟระโยงระยางสำหรับเราอาจจะชินตาและมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของภูมิทัศน์เมือง แต่สำหรับชาวต่างชาติมันคือความยุ่งเหยิงที่น่าทึ่ง 5. รถกระบะบรรทุกของที่บรรทุกของได้เยอะแบบสุดๆ กองสูงท่วมหลังคา หรือยื่นยาวออกมาจากท้ายรถแบบน่าหวาดเสียว พวกเขาถึงกับทึ่งในการบรรทุกของที่มากขนาดนี้ แล้วคุณผู้ชมคิดว่าจะมีเรื่องอะไรอีกคะ ที่ทำให้ชาวต่างชาติต้องประหลาดใจ